เจ้าค่ะสำหรับเปิดปากคนดัง week นี้นั่นเองค่ะนะคะ เราอยู่กับ CEO ที่กำลังมีกระแสในโลกออนไลน์มากๆ เพราะว่าล่าสุดเลยเขาได้มีการเอาเหล่าบรรดาคนดังยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาถ่ายรูปและที่สำคัญเขาอัดแน่นในเรื่องของการตลาดและวันนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะก่อนหน้านี้เขาก็เคยมาในรายการเราแล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะกับความสำเร็จนั่นเองค่ะขอต้อนรับนะคะสำหรับบอสบุ๊คนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเมากันหน่อยนะคะสำหรับรายการเปิดปากคนดังขอเป็นแบบ feel สบายๆเป็นไงคะบอสบุ๊คค่ะสำหรับกันแดดส้มในปีนี้
ครับตอนนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้วนะครับเปลี่ยนแพ็กเกจมาทั้งหมด
ค่ะ
3 รุ่นด้วยกัน
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าตัวแทนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยอดขายคือปังขึ้นเรื่อยๆจริงๆคืออยากจะบอกว่ามันไม่ใช่กระแสแล้วครับตอนนี้เขาเรียกว่าคุณภาพเลยดีกว่า
ค่ะคือจริงๆถ้าหลายๆคนไม่ได้ติดตามเนี่ยในเรื่องของ story ของบอสบุ๊คจากเด็กที่เคยขายของในตลาดนัดเอาของมือสองมาขายจนวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จกับแบรนด์กันแดด
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ทำแบรนด์ลดน้ำหนักมา
ใช่ครับ
ทีนี้แต่พอตอนนี้เห็นว่าลุยกันแดดอย่างเดียวเลย
ตอนนี้นะครับคือเบื้องหลังของบุ๊กเนี่ยคือยังไงอ่ะเป็นคนดูแลการตลาดดีกว่าแล้วก็ปล่อยสินค้าเนี่ยกับให้แม่ทีมเนี่ยเอาไปปล่อยให้กับตลาดประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านหน้าที่ของบุ๊กคือทำการตลาดให้กับตัวแทนเอาไปขายแค่นั้นเองครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จกันแดดก็คือเรื่องยาลดน้ำหนักเพราะแต่ก่อนเท้าความเดิมคือหนัก107กิโล
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
นะครับมันก็เลยแบบได้ต่อยอดมาเป็นกันแดดต่อเนี่ยครับ
ค่ะ อย่างนี้จะมีโอกาสได้หยิบไอในเรื่องของแบรนด์เกี่ยวกับ
ลดน้ำหนัก
การดูแลลดน้ำหนักมาไหมคะ
คือวันนี้นะครับอยากจะบอกเลยข่าวดีก็คือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจะเปิดสินค้าอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
แต่ยังไม่ขอพูดนะครับว่าจะขายอะไรนะครับอย่างลดน้ำหนักเนี่ยบุ๊กชำนาญอยู่แล้วเพราะแต่ก่อนเนี่ยคือฉายาคือตัวพ่อสมุนไพรในเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็ในเรื่องที่การเผาผลาญได้ดี
ค่ะ ค่ะ
burn ได้ดีนะครับตอนนี้บุ๊กกำลังคิดว่าเราควรแตกลายอีกธุรกิจไปเรื่อยๆครับ
อืม แต่ตอนนี้ก็คือขอเดินหน้าในเรื่องของครีมกันแดดก่อน
ใช่ครับเพราะตัวแทนเราเยอะมาก
เห็นบอกว่า ค่ะเห็นบอกว่ากันแดดส้มเนี่ย เปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยน ingredient ใหม่อะไรใหม่หมดเลย
ครับกันแดดส้มของเราเนี่ยคือเนื้อเดิมเนี่ยคือดีอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
บางคนเขาไม่ชอบกลิ่นความส้มแรงไปเราเลยผสมผสานของซากุระนะครับเพื่อที่จะได้ดูหอมดูเบาดูจางลงนะครับและกันแดดส้มคือกันน้ำแบบว่า
อืม ค่ะ
100% ซึ่งแบรนด์ไม่ได้อยากเปรียบเทียบกับแบรนด์ไหนนะครับแต่มีบางแบรนด์ที่แบบว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นคือจุดแข็งของกันแดดส้มคือกันน้ำแบบ
ค่ะ
100%
ค่ะ
ครับ
นะคะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเห็นบอกว่าในแต่ละล็อตทำออกมาเนี่ยวางการตลาดยังไงคะกับในเรื่องของแบรนด์เนี้ยค่ะ
ตอนแรกคือบุ๊กไม่เก่งเรื่องการตลาดแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาแบรนด์ดังเขาอยากทำเท่าไหร่บุ๊กก็ปล่อยพอปล่อยปุ๊บการตัดราคาเกิดขึ้นมากมายบุ๊กเลยตัดสินใจว่าไม่ล้นตลาดเท่ากับขายหมดพอวันหนึ่งบุ๊กเคยปล่อยของแล้วมันล้นตลาดเนี่ย3
ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนของยังไงก็ไม่หมด
ค่ะ
และคนที่รวยคือเจ้าของแบรนด์คนที่แย่คือคนที่สต็อกวันนี้นะครับจุดแข็งของแบรนด์คือยังไงก็ไม่ล้นตลาดใครที่สต็อกก็คือมีรายได้แบบจุกๆเลย
อืมอย่างที่ถามหน่อยดีกว่าก็คือว่าเหมือนผลิตออกมาอย่างเช่น1ล็อต2ล้านชิ้น3ล้านชิ้นก็ขายแค่นั้นพอ
ครับ ครับ เบอร์คุณพี่ยังไม่ถึงละยังไม่ถึงล็อตละเป็นล้านชิ้นนะครับปล่อยแค่ล็อตละแสนกระปุกแค่นั้นเองครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับแค่แสนกระปุกต่อเดือนครับเพราะว่าประเทศไทยมีทั้งหมด77จังหวัด
เดือนละแสนกระปุกต่อเดือนแปลว่าปีหนึ่งก็ล้านกระปุกนะล้านกว่านะ
ใช่ ปีที่แล้วแตะทะลุยอดไปทั้งหมด 1,500,000 กระปุกครับปีที่แล้ว
โอ้โห อย่างปีนี้ตั้งเป้าไหมว่าเราอยากจะแตะที่กี่ล้านกระปุกอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเศรษฐกิจด้วย การบริหารประเทศหลายๆอย่างด้วยการลงทุนนะครับบุ๊กอยากจะบอกเลยว่าไม่กล้าที่จะสต็อกเยอะแต่บุ๊กอยากเน้นที่แบบว่าสต็อกไปแล้วต้องหมดเท่านั้นเองไม่ได้คาดหวังว่าจะแตะเป็นล้านกระปุกเหมือนปีที่แล้วแต่อยากคาดหวังให้ตัวแทนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
happy และมีรายได้เท่านั้นเอง
แต่จริงๆคุณผู้ชมรู้ไหมแอบไปดูในเลทมาคุณผู้ชมว่าแจกแน่นมากคือพร้อมที่จะอัดแน่นให้กับเหล่าบรรดาที่เป็น
ครับ
dealer รายใหญ่อย่างนี้เลย
ครับผม
คือแบบว่าถ้าใครที่แบบทำยอดดีก็จะมีรางวัลพิเศษอะไรให้
คือปลายปีนี้ตัวแทนที่เป็นติดตัวบุ๊กทั้งหมด6คนเดี๋ยวบุ๊กจะดาวน์รถให้ทั้งหมด6คัน
หู
ครับเพราะปีที่แล้วคือว่าบุ๊กได้ทุกอย่างแล้วครบจุกๆแล้วภายในเวลา1ปี
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่โบกัสเห็นบุ๊กตั้งแต่เด็กน้อยมากๆจริงๆ
ค่ะ จริงๆในทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องเจอ เขาเรียกว่าขวางหนามอย่างเราเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ อุปสรรคของบุ๊กไม่ใช่เรื่องธุรกิจเลยนะครับอุปสรรคของบุ๊กคือชีวิตประจำวันอันนี้เราคุยแบบเปิดใจแบบพี่น้องเลยนะอุปสรรคของบุ๊กคือเรื่องความรักเท่านั้นเองพอเวลามีความรักกับธุรกิจมันไม่ไปแต่เรื่องธุรกิจของบุ๊กเนี่ยคือแบบว่าสบายมากชิลมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จก็ใช้เงินซื้อไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ซื้อไปแล้วแต่คนเราเนาะคุณพี่เขาจะมาแบบว่าอันนั้นแบบคุยแบบพี่น้องนะเรื่องจริง
ค่ะ เออเออเออ
การทำงานทางธุรกิจของบุ๊กนี่คือมันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วตัวแทนบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยสินค้ามันคุณภาพมันสามารถต่อยอดไปได้อยู่แล้วนะครับบุ๊กไม่เป็นห่วงเรื่องธุรกิจเลยเพราะบุ๊กมีไอเดียตลอดเวลากับพาการทำแบรนด์ไปตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ แต่แน่นอนว่าพอมาในปีนี้เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่ากันแดดส้มเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในหลากหลายและที่สำคัญคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะนะคะเรามีการ ดึงสำหรับเหล่าบรรดาแม่ทีมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพราะเชื่อได้เลยว่าชีวิตเขาก็เปลี่ยนจากการขายในแบรนด์กันแดดส้ม
ครับ จะบอกได้เลยว่าบุ๊กทำธุรกิจมา 5-6 ปีนะครับบุ๊กไม่เคยที่จะมานั่งบูธตัวแทนหรือทำตัวแทนแม่ทีมแต่วันนี้ทำไมบุ๊กต้องมาพูดว่าตัวแทนติดตัวบุ๊กดียังไง
ค่ะ เออ ค่ะ
ทำไมบุ๊กต้องมาพูดว่าตัวแทนติดตัวบุ๊กจะประสบผลสำเร็จยังไง
ค่ะ
เพราะวันนี้ประสบความสำเร็จของตัวของผมเองประสบความสำเร็จแล้วครับแต่คนที่ผมอยากให้ประสบความสำเร็จด้วยก็คือคนที่อยู่ข้างผมในวันที่ผมอยากจะสู้อีกรอบหนึ่งทำไมต้องสู้อีกรอบหนึ่งคือรอบที่แล้วเราสู้เนี่ยคือบุ๊กได้ในสิ่งที่บุ๊กต้องการตัวแทนหลายๆคนได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับแต่วันนี้บุ๊กอยากให้แม่ทีมของบุ๊กมีไฟแล้วก็ทำให้อยากให้พูดว่ากันแดดส้มฉันได้บ้านกันแดดส้มฉันได้รถพี่โบกัสเข้าใจคำนี้ป่ะ
ค่ะ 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 อืมอืม ค่ะ
ฉันขายแบรนด์นี้ฉันได้บ้านฉันขายแบรนด์นี้ฉันได้รถอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วมันก็ได้จริง
วันนี้บุ๊กอยากให้อีก6แม่ทัพที่อยู่ข้างตัวบุ๊กอะ
ๆค่ะ
ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรานับกันและอีก 2-3 เดือนพี่โบกัสมาสัมภาษณ์ใหม่
มาดูกันเลยว่าใน6แม่ทีมที่ติดตัวเนี่ยคนไหนจะก้าวไปไวกว่าหรือว่าเชื่อว่าเขาก็ต้องก้าวไปพร้อมกัน
ใช่ คุณพี่ของทั่วประเทศไทยอ่ะบุ๊กปล่อยให้กับ6คน
ค่ะ
และ6คนเนี่ยปล่อยให้คนทั่วประเทศ
ค่ะ
คนที่รวยคนที่มีรายได้คือใคร6คนนี้ก่อนปะเป็นฐานเพราะฉะนั้นระบบของบุ๊กคือไม่ปล่อยของออกจากตลาดเองนะครับปล่อยให้กับ6แม่ทีมที่สำคัญใครที่มีของไปปล่อยเยอะๆคือของปลอม
ค่ะ ค่ะ
ช่วยข่าวเนี่ยคือแบบว่า
ระวังของปลอมด้วย
บุ๊กฟ้องไปเยอะมากกับการที่คนทำของปลอมมาขายตัดราคาแบบนี้คุณพี่คือรอบที่แล้วบุ๊กเสียหายไปกว่า18ล้านที่โดนของปลอมครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะแต่แน่นอนว่าวันนี้นอกจากจะมีแม่ทีมที่เก่งแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะก็เหล่าบรรดายูทูบเบอร์เด็ดดาวอินฟลูเอนเซอร์ก็มาร่วมเป็นหนึ่ง ในการถ่ายภาพ portrait วันนี้
ใช่เป็นที่รู้จักมากขึ้นอยากให้คนดังๆแบบว่าช่วยโปรโมทมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปอย่างที่บอกกับพี่โบกัสว่าอยากได้คนดังรวมกันทั้งหมด
ค่ะ
20-30 คนเลยนะครับมาร่วมในแอดเฟรม
ค่ะ โอ้โห
ครั้งนี้อยู่กับ พี่โบกัสนะที่จะ
ต้องมีใช้บ้างแล้วล่ะ <laughs> นี่ถามหน่อยดีกว่าสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเขาเฝ้ามองบุ๊กถึงความสำเร็จเชื่อได้เลยว่าเหล่าบรรดาแม่ทีมเนี่ยทั้ง6คนอยากจะขอบคุณอะไรกับพวกเขาเหล่านั้นไหมที่ยืนข้างเราแล้วก็เดินไปสู่ความสำเร็จพร้อมกับเราในวันนี้
ใช่เรื่องจริง คือบุ๊กเป็นคนที่ไม่เคยสอนใครแล้วก็ไม่อยากสอนใครเพราะเรายังเป็นเด็กยังวัยรุ่นยังเที่ยวยังกินอยู่เข้าใจความหมายบุ๊กปะแต่การกระทำที่บุ๊กทำทุกวันคือทำงานทุกวันเที่ยวก็เที่ยวทุกคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทุกคนที่ลงทุนกับบุ๊กคือไม่มีขาดทุนคือประสบความคือยังไงอะ ลงทุนแล้วไม่เสียหายอะคือได้กำไรคือไม่ได้ชวนคนมาลงทุนนะครับอยากให้ลองก่อนว่ากันแดดเราเป็นยังไงแค่นั้นแหละแล้วคุณค่อยเปิดใจในการขาย
ค่ะ
วันนี้ คือไม่อยากสอนไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นเพราะเรายังเป็นเด็กเรายังเที่ยวอยู่เรายัง วุฒิภาวะคือสอนไม่ได้คุณพี่ทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์เนี่ย เราได้อะไรจากกันแดดส้มบ้างชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยเขาสอนอะไรตัวเราบ้างดีกว่า
ตั้งแต่เราทำธุรกิจมาหลายปีเนาะในการค้าขายแต่กันแดดส้มสิ่งที่ให้บุ๊กเลยคือพ่อแม่เลิกทำงานนะครับได้บ้านได้รถให้พ่อให้แม่แล้วก็ได้ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ที่เป็นชีวิตใหม่จริงๆแล้วก็ประสบการณ์คือที่มีตัวแทนเป็นพันชีวิตแบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักทั่วประเทศลงทุกห้างของทั่วประเทศไทยคือกันแดดส้มเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วต่อไปเนี่ยหน้าที่ของบุ๊กคือการบริหารยังไงให้ตัวแทนของบุ๊กเนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อันนี้คือบทใหม่ของบุ๊กที่กลับมาในวันนี้นะครับคือทำยังไงให้ตัวแทนของบุ๊กประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง
ค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้ถ้าบอสบุ๊คพูดไปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มองเห็นขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเจอเหล่าบรรดาแม่ทีมในแต่ละคนเหตุผลที่เขามาขายกันแดดส้มแล้วชีวิตพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างไรและที่สำคัญวันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเริ่มต้นจากที่ไม่เคยขายออนไลน์แต่ว่าวันนี้สามารถยืนอยู่ในอาชีพของนักธุรกิจออนไลน์ได้อย่างสง่างามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพวกเขากันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยได้คุยกับบอสบุ๊กไปแน่นอนว่าเหล่าบรรดา dealer รายใหญ่ที่ติดตัวบอสเขาบอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาอย่างวันนี้เนี่ยเราอยู่กับอีกหนึ่งท่านนั่นเองขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กนะคะศศิธรเพียรทำการนะคะ
ค่ะปกติเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับแม่กุ๊กนั่นเองค่ะนะคะวันนี้แม่กุ๊กถามหน่อยดีกว่ามาร่วมงานกับบอสบุ๊กเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยประทับใจบอสบุ๊กหลาย ๆ อย่างเนาะบอสทำงานแบบลุยเต็มที่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ดูแลลูกทีม ดูแลตัวแทนทุกคนเหมือนครอบครัวนะคะเหมือนครอบครัวแล้วก็บอสน่ารักมากนะคะ
ค่ะ แน่นอนนี่เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวสิ้นปีเขาจะออกรถให้แม่ทีมทั้ง6คนเลยนะเนี่ย เห็นแล้วแบบต้องร้องว้าวอะไรอย่างนี้เลย บามขามก่อนของเขาดีจริงหรือเปล่าถึงได้มาอยู่แบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเป็น แม่ค้าออนไลน์มานานเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะจับสินค้าตัวไหนเนี่ยคือเราต้องลองใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
พอลองใช้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้นะเราถึงกล้าที่จะแนะนำต่อบอกต่อขายได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้ยอมรับเลยใช้แล้วหน้าสว่างไม่ drop
ค่ะ อืม
เนาะออร่าเกิดสวยมากนะคะ
ค่ะ แล้วแน่นอนว่าในฐานะที่แม่กุ๊กเป็นแม่ทีมเนี่ยแม่กุ๊กมีวิธีดูแลลูกทีมแต่ละคนยังไงคะ
คือในทีมของเราเนี่ยเราจะดูแลกันเหมือนครอบครัว
อืม
นะคะไม่มีแม่ทีมไม่มีลูกทีม
อืม
เราจะดูแล อะไรที่เราช่วยกันได้เราจะช่วยกัน
ค่ะ
ภาพสื่อ
อืม
ทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันทำเอามาแบ่งกันแล้วทุกคนก็จะเดินกันแบบเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวเรามารู้จักเหล่าบรรดาลูกทีมกันบ้างดีกว่าขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนเลยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ สายสุรินทร์ค่ะ
ค่ะคุณติ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะซิมนะคะสายฉะเชิงเทราค่ะ
อันนี้สายฉะเชิงเทรานะคะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะสายฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะอันนี้ยังเด็กอยู่เลยอ่ะนะคะไอหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ เกตค่ะ สายฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะโอ้โหสายนี้เขาแน่นจริงๆถามหน่อยดีกว่าอยู่ที่แม่กุ๊กเป็นยังไงบ้าง
แม่กุ๊กน่ารักค่ะ เป็นกันเองแล้วก็ดูแลทีมได้ดีมาก
ค่ะ
ค่ะมารักกันเป็นครอบครัวค่ะ ช่วยกันดันช่วยกันเม้มช่วยกันสื่อช่วยกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะฝั่งนี้ดีกว่า
ก็ แม่กุ๊กเหรอคะแม่กุ๊กนี่ก็ดูแลลูกทีมดีมากคืออยู่กันเป็นแบบครอบครัวเนาะบอส
ค่ะ ค่ะ
อย่างสุรินทร์ฉะเชิงเทราใกล้กันมากเพราะว่าเราใครโพสต์ใครอะไรก็จะดันกันช่วยกันค่ะ
ค่ะ แน่นอนนะคะ
ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้นะคะ
ในส่วนของหนูก็ เรียกเป็นน้าเนาะ
ค่ะ
<laughs> น้าก็แบบดูแลดีแล้วก็คอยช่วยบอกว่าตรงนี้ควรตรงนี้ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมค่ะอ่ะฝั่งนี้นะคะ
ก็สนิทกับแม่กุ๊กมานานคือบ้านอยู่ใกล้กันกับแม่กุ๊กคือมีอะไรเราจะช่วยเหลือกันตลอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันตลอดอะไรอย่างนี้นะคะเอาอีกหนึ่งคนเพิ่งเห็นเลยฝั่งนี้ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะหมวยค่ะ
ค่ะ
สุรินทร์นะคะ
เป็นยังไงคะมาร่วมงานในทีมของแม่กุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่กุ๊กใจดีมากค่ะช่วยเหลือทุกเรื่องเลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบว่าพยายามเดินไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้
ค่ะพยายามพาทุกคนนะคะเป้าหมายของเรามีเราจะเดินกันไปเป็นทีม
ค่ะอย่างนี้สำหรับใครที่แบบว่าเขาขายออนไลน์ไม่เป็นต้องทำยังไงคะแม่กุ๊ก
ไม่ยากนะคะไม่ยากในกลุ่มเรามีพร้อมเทรนนะคะมีสื่อพร้อมนะคะ
ค่ะ
มีการตลาดโดยบอสบุ๊กเป็นคนดำเนินการอยู่แล้วนะคะเข้ามาทีมเราเราช่วยกันนะคะไม่เป็นเรา
ค่ะ
train ให้นะคะไม่เป็นเราแนะนำให้นะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้ามา
ค่ะ
ร่วมทีมกันนะคะแล้วเดินไปพร้อมๆกันกับกันแดดส้มซากุระค่ะ
ค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมค่ะแล้วเวลาเขาเปิดบิลเนี่ย10กระปุกแค่800บาทคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ขายได้กำไรตั้ง700บาทรู้อย่างนี้แล้วคุณจะรอช้าอยู่ทำไมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากเป็นหนึ่งในทีมแม่กุ๊กสามารถเข้ามาหรือว่าเข้าไป add ไลน์หรือว่าเข้ามาติดตามได้ที่ไหนอะไรไงไหมคะ
ก็ ที่หน้า Facebook เลยนะคะพี่การสศิธรเพียรทำการนะคะภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอนเดี๋ยวเราจะมีการขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมค่ะเอาอยากจะฝากแม่กุ๊กค่ะเชิญชวนเลยดีกว่าสำหรับเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะเป็นหนึ่งในแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะอยู่ทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะกุ๊กนะคะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะทั่วประเทศเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ทีมเรานะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะพาไปปังด้วยกันค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะทีมไหนก็ปังนะคะเพียงแค่คุณเนี่ยมีใจก็พอนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทีมแม่กุ๊กมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งแม่ทีมดีกว่านะคะ ที่เราต้องคุยกันนะคะเพราะวันนี้บอกได้เลยว่ามีแม่ทีมที่ติดตัวบอสบุ๊กเนี่ยหลายคนมากๆ วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ อันนี้ชื่ออุ่มอิ่มนะคะ เป็นแม่ทีมไอดอลเงินล้านค่ะ
ค่ะ แม่ทีมไอดอลเงินล้าน แม่ทีมสีแดงใช่ไหมวันนี้เนี่ยแต่ละคนถามลูกทีมแนะนำตัวหน่อยดีกว่าทีมนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ชื่อแม่ทัพอิ๋วค่ะ
แม่ทัพอิ๋วนะคะ
ชื่อเอค่ะ
คุณเอ๋นะคะ
แม่ทัพใบเฟิร์นค่ะ
ค่ะ ถามหน่อย ตอนแรกเลยที่เคยบอกว่าไม่เคยขายออนไลน์เลย แล้ววันหนึ่งเนี่ยมาใช้เอง แล้ววันหนึ่งก็มาเริ่มเป็นตัวแทนเนี่ย ทำไมตอนนั้นถึงกล้าตัดสินใจที่จะขายออนไลน์คะ
อ๋อพอดีโดยส่วนตัวนะคะ คืออิ่มอะสนิทกับน้องบุ๊กบอสบุ๊กอะค่ะ
อืม ค่ะ
มาตั้งแต่เด็กแล้วพอดีเห็นน้องเขาอะค่ะขายของตลาดนัด
อืม อืม ค่ะ
ตั้งแต่ตลาดนัดเลย
เห็นตั้งแต่ตลาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแล้วน้องก็ชวนน้องเป็นคนที่ชอบค้าขาย
ค่ะ อืม
เนาะแล้วน้องก็ชวนมาแล้วคนนี้พอสักพักหนึ่งหนูเห็นน้องจากตลาดนัดเริ่มขยับมาอ่ะ
ค่ะ
แล้วมาเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะหนูก็เลย
อืม เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้เราก็เลยแบบมาร่วมทีมกับเขาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ จากแรก ๆ เลยตอนนั้นที่เขาเริ่มขายเนี่ย เราก็เริ่มใช้เองก่อน
ถูกค่ะเราต้องใช้เองก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วศึกษากระบวนการขายออนไลน์นานไหมคะว่ามันขายได้ไหมขายยากไหมอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
อ๋อก็คือน้องน้องเอ่ยบอสบุ๊กนะคะ
ค่ะ
ก็คอยส
อืม
อนการวิธีการทำงานวิธีการบริหาร
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างทีมนี้เนี่ยเขาดูแลลูกทีมกันยังไงดีกว่า
ก็ในการดูแลลูกทีมของหนูโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราก็จะใส่ใจตั้งแต่ลูกทีมตั้งแต่ ย่อย
อืม
อ่ะไม่ใช่ว่ามองแต่ข้างบนคนเดียวนะคะก็จะดูว่าลูกทีม
ค่ะ ตั้งแต่ลูกทีมที่เปิดบินประมาณแบบ10 กระปุก 800อะไรนั่นน่ะค่ะ
สายย่อย 10 กระปุกใช่ใช่ค่ะจะช่วยทำการตลาด
ค่ะ
ให้น้องๆเขาค่ะช่วยบอก
ก็ให้เขาได้เติบโตไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ชีวิตตัวเองเปลี่ยนไหมจากการมาขายแบรนด์นี้อะ
เปลี่ยนค่ะก็เปลี่ยนใน step หนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มีบ้านเป็นของตัวเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาถามแต่ละคนบ้างดีกว่านี่ไง มาอยู่ทีมแม่อุ๋มอิ่มใช่ไหม เป็นยังไงคะ
ก็ดีค่ะแม่อุ๋มอิ๋มก็แบบ train ให้ทุกอย่างเลยค่ะเรื่องการตลาดแบบการตอบลูกค้าแล้วก็การดูแลตัวแทนย่อยอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็จะแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ อืมอ่ะนะคะ แล้วฝั่งนี้ละค่ะ
ก็ดีค่ะ ได้มีเงินค่าขนมให้ลูกกินค่ะ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้ทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
ก็ขายออนไลน์หรือวะ
ไม่เคยค่ะ มีเพื่อนแนะนำ
ไม่ค่อยขายออนไลน์เหมือนกัน อยู่ๆก็มาบอกเฮ้ยแนะนำว่ามาอยู่ทีมแม่อุ๋มอิ่มดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะได้ลองใช้ลองขายก็โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วมันขายดีไหมปรากฏว่า
เรื่อยๆเลยค่ะไม่ขาดเลยเพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าใช้ดี
ค่ะ อืม ค่ะนะคะอ่ะฝั่งนี้บ้างดีกว่าเป็นไงคะมาอยู่ทีมนี้
ค่ะ
ก็ส่วนตัวนะคะคือหนูเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบยุ่งแต่โซเชียล
เออเออ
แล้วพอยอดสนใจแค่ยอดไลค์แล้วคนติดตามใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บนะหนูเองบอกพี่เฟิร์นทำไมเราไม่เอาพื้นฐานตรงเนี้ยมาหารายได้ให้กับตัวเอง
อืม อืม
เราสามารถเรียนไปด้วยแล้วก็หารายได้เข้าได้ด้วยซึ่งพอหนูลองทำตามนะคะลองทำตามนะแล้วก็พี่บุ๊กนะคะหรือบอสบุ๊กนะคะคือเขาคอย
ค่ะ
support แล้วก็สอนการตลาดของหนู
ค่ะ
หนูจากที่เป็นคนที่ไม่กล้าตอนนี้คือกล้าแล้วก็ได้
อืม ไม่กล้าไลฟ์ไม่กล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าอะไรขายของจนตอนนี้นะคะคือเฟิร์นได้ไปเมืองนอกได้ไปบาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดโอกาสหลายๆอย่างที่เฟิร์นไม่เคยได้รับเฟิร์นสามารถได้รับจากแบรนด์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Orange Thailand ค่ะ
ค่ะโอ้โหฟังแล้วขนลุกจังเลยอ่ะนี่อยากจะบอกอะไรกับบอสหน่อยไหมคะวันนี้เนี่ยบอสเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเติบโตไปกับแม่ทีมในทุกๆคน
ก็ อยากจะบอก
ตื้นตันใช่ไหมคะ
ตื้นตันค่ะ เพราะว่าก็เหมือนเราก็ มีรายได้พลิกชีวิตไปอีกระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ได้มาขายธุรกิจกับบอสอะค่ะ
ค่ะ
แล้วโอ้ยตื่นเต้นอะ
<laughs> เขาดูแลดีเขาดูแล
หลายๆอย่างก็ดีขึ้น
ใช่ปลื้มมากค่ะ
ดีใช่ไหม เออใช่ไหม
เหมือนพี่กับน้อง
คือจริงๆเราก็ได้เห็นความสำเร็จของเขาตั้งแต่เขายังเป็นพ่อค้าขายของอยู่ตลาดนัด
ใช
จนวัน่นี้เขาก็เติบโตเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงจนวันนี้เราก็มาประกบอยู่ข้างกายเขา
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมสมมติว่าถ้าใครอยากได้แรงบันดาลใจดีๆแล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งในทีมคุณแม่อุ๋มอิ๋มเนี่ย ทำยังไงมาติดต่อได้ที่ไหน Facebook อะไร
อ๋อ ถ้าอยากมาร่วมทีมกับแม่อุ่มอิ่มนะคะ ก็ติดต่อตาม Facebook ที่ชื่อสพิมนันนะคะ
ค่ะ
สพิมนันไกลกลางค่ะ หรือไม่ก็สมัครกับแม่ทีมทั้ง3คนที่อยู่ข้างหลังอุ่มอิ่มได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า3คนนี้ติดตัวอิ่มตลอดเลยค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมขาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จต้องเดินหน้าไปด้วยกันเพราะการทำคนเดียวกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเราลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงก็ต้องสำเร็จอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมขาต้องขอขอบคุณทีมนี้มากๆเลยนะคะ แน่นอนคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะก็มาร่วมทีมนี้กันดีกว่านี่เป็นทีมจากจังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ๋อนี่ทีมโคราช
ก็อันนี้จะเป็นแม่ทัพสายบุรีรัมย์นะคะ
อ๋อก็คือเรียกได้เลยว่าเป็นโซนอีสาน
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็สายอีสานก็มากันเยอะๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่อีกหนึ่งทีมนะคะสำหรับ แม่ทีมที่ติดตัวบอสบุ๊กนั่นเองค่ะนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ก็เป็นทีมสีชมพูค่ะ
ค่ะอันนี้แม่อะไรนะคะ
แม่พิงแพรวค่ะ
แม่พิงแพรวอันนี้เป็นตัวแทนจากจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออันนี้ทีมกทมเมื่อกี้เป็นโซนอีสานมาแล้วนะคะเดี๋ยวดีกว่าลูกทีมมีใครกันบ้างรู้จักเขากันหน่อยดีกว่าสวัสดีค่ะ
โอเดตค่ะ
โอเด็ดหูเด็ดมาก <laughs> นะคะนี่คุณอะไรนะคะ
ชื่อลูกเกดค่ะ
คุณลูกเกดนะคะ
กิฟต์ค่ะ
คุณกิฟต์นะคะ ถามหน่อยดีกว่า มาร่วมงานร่วมเป็น แม่ทีมของกันแดดส้มของบอสบุ๊กได้ยังไง
ก็เริ่มแรกก็คือใช้เองก่อน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยใช้ก็ถูกใจอะเนาะ
ถูกจริตอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
คือตอนใช้เองตอนนั้นน่ะ เห็นเขาโพสต์หรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่เห็นเขาโพสต์
ก็เลยสั่งมาใช้
ใช่
ปรากฏว่าชอบ ชอบแล้วทีนี้
ก็สั่งตรงกับบอสเลย
ค่ะ
ทักบอสเลย
ทักเลยว่าเฮ้ยเปิดบิลยังไงแปลว่าสั่งตั้งแต่สมัยยังเป็นแพ็กเกจเดิมอยู่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนั้นก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ากล้าตัดสินใจที่จะขายในแบรนด์กันแดดส้มนี้คะ
ก็ คุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพของกันแดดส้มแล้วก็การตลาด
ค่ะ อืม
อืม
กี่ปีแล้วคะที่อยู่ในแบรนด์นี้
ปีกว่าๆใช่
ปีกว่าๆ คิดว่าตัวเองเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนไหมหรือว่า มีรายได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนจากการขายในแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนมากค่ะ
ค่ะ
คือถ้าไม่มีแบรนด์กันแดดส้มจะไม่มีพิงแพรวในโลกออนไลน์
ค่ะ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยขายออนไลน์เลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เคยไม่มีลูกค้าไม่
ค่ะ
ขายออนไลน์ไม่เป็น
คือจากผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนที่ทำงานประจำ
ใช่
แล้วก็ Facebook ก็คือเป็นแค่โพสต์เรื่องราวของเราไม่ได้มากอะไร แต่วันหนึ่งแล้วถ้าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์
ใช่
เราจะต้องโพสต์ขายของ เรียกลูกทีม เรียกลูกค้าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราทำยังไงอ่ะเราเรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าก็ขายได้สิเพราะว่าสินค้าเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเลิศมันดีจริงอะไรเงี้ยยังไงก็ปังแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอนว่าพอเราเริ่มทำได้แล้ว เริ่มขายเป็นแล้ว แล้วเราสอนบรรดาลูกทีมเรายังไง ให้เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเป็นนักธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในกลุ่มของทีมแพลวเนี่ย
ค่ะ
จะมีทีมงาน train ลูกทีมอยู่แล้วซึ่งจะเป็นคนนี้
ค่ะ อ๋อมีคน train อ๋อ
ใช่ train อ่ะ
คน train เดี๋ยวเราต้องถามคุณกิฟต์ใช่ไหมเออ
ใช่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 ให้น้องเป็นมือซ้าย
ค่ะอาถามดีกว่าอ่ะกิฟต์ train ยังไงเวลาที่แบบว่าใครที่แบบอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากจะขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยนะคะก็เราขายทางรถออนไลน์เราก็ต้องปรับเปลี่ยนหน้า
อืม
Facebook อย่างเงี้ยค่ะแนะนำตัวรูปโปรไฟล์ทำยังไงให้น่าเชื่อถือค่ะทุกอย่างเลยใช่ค่ะเบื้องต้นทุกอย่างค่ะแล้วก็ในกลุ่มก็จะมีคลิปสอนทุกอย่างค่ะเบื้องต้นการขายออนไลน์เลยค่ะ
ค่ะ นี่คือเบื้องต้นเลย ค่ะ อืม คือจะบอกว่าถ้าคุณขายไม่เป็นเนี่ย คุณก็มาในแบรนด์นี้ ยังไงคุณก็ขายเป็น ไม่ใช่แต่แบบว่าโพสต์โพสต์โพสต์อย่างเดียว มีการแต่งรูปคำแคปชั่น หรือว่าในเรื่องของการทำวิดีโอ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดอะไรอย่างนี้ มาฝั่งนี้ดีกว่าคุณวเดชดีกว่า มาขายมาอยู่กับแม่พิงพาวได้ยังไงคะ
ก็คือเริ่มใช้ก่อนครั้งแรกเสร็จแล้วพอโอเคคุณภาพโอเคปุ๊บเราก็เปิดบิลขายเลย
ค่ะอืม เปิดบิลขายเลย
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าพอขายแล้วเป็นไง
ก็ปังค่ะ
ปังเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม
อยู่กับแม่พิงแพรว
ก็ขายได้ขายดีอะไรอย่างนี้อ่ะฝั่งนี้บ้างเป็นไงคะ มาอยู่ในทีมแม่พิงแพรวเนี่ย
ก็แม่พิงแผวนะคะก็เป็นแม่ที่สายเปย์มาก
ค่ะ
คือแบบอยู่แล้วมีความสุขค่ะเหมือนแกชอบจัดกิจกรรมให้เราเล่นเราก็แบบชอบไปร่วมกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
แกก็จะแบบเออใครร่วมกิจกรรมนี้แม่แจกค่ะแม่แจกแตกๆคือแบบอยู่ทีมนี้นะคะไม่มีค่ะที่ว่าเงียบเหงาใครอยู่ทีมนี้ก็คือมีความสุขค่ะ
คือคุณผู้ชมเวลาที่เราขายออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้นอกจากในเรื่องของความสำเร็จแล้วเรายังได้มิตรภาพเรายังได้กัลยาณมิตรแล้ววันหนึ่งในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้เห็นบอกว่าไม่เคยเงียบเลยเหรอคะ
ใช่
ไม่เคยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ดิ้งดิ้งอะไรอย่างงี้ทั้งวันเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ทั้งคืนเลย
คือแม่พร้อมแจกแม่พร้อมเปย์อย่างเดียว
ใช่ใช่
ถามหน่อยสมมติว่าวันนี้ถ้าใครอยากเป็นหนึ่งในทีมแม่พิงพาวเนี่ย ต้องติดต่อหรือว่า Facebook อะไรยังไงคะ
ก็ Facebook นะคะพิงแพรวอัครกิจโสพลค่ะ
ค่ะ เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลย
อ่ะฝากเชิญชวนตัวแทนหน่อยดีกว่ามาอยู่ทีมนี้รับรองปังแน่นอนอะไรเงี้ย
ก็รับสมัครตัวแทนนะคะทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ทัก Facebook มาได้เลย
ค่ะ แน่นอนเดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะเป็น Facebook ของแม่พิงพราวใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเขาจะโยนให้แม่ทีมเองว่าเฮ้ยจะอยู่ทีมไหนหรือว่าจะขายกับใครแต่บอกได้เลยว่าถ้าของเขาดีจริงยังไงก็ขายได้แน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมนี้มากๆเลยนะคะ